สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตก และใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของแอนเป็นครั้งแรก แอนย้ำเหมือนเดิมนะว่าอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แต่คลิปแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร มันเป็นดวงทั่วไป มันเป็นพลังงานรวม เป็น general reading ซึ่งอาจจะตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย ไม่ตรงกับคุณเลย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า ความรักของชาวตุลในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะสิบเหรียญ สามเหรียญ เทรน สองดาบ หกถ้วย เดท ระวังดีๆ ใครที่ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ใครที่มีคนคุยอยู่แล้ว ใครที่มีแฟนอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณระวังให้ดีค่ะ ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เหมือนบททดสอบชีวิตคู่บนบททดสอบความรักของพวกคุณนะคะ ให้ระวังคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เข้ามาคุย เข้ามาจีบ เข้ามาหยอด เข้ามาแหย่ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะ เอ่อ พยายามที่จะรักษาความรู้สึกเอาไว้นะคะ อย่าหวั่นไหวไปกับคนคนนี้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เข้ามาจีบเรานะคะ เข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการ การ พบเจอความรักที่มัน มันไม่ มันไม่ใช่ตั้งแต่ต้น มันจบตั้งแต่ต้น มันผิดตั้งแต่ต้นนะคะ มันผิดแม้แต่จะคิดแล้วแบบนี้ ให้ระวังความรักแบบนี้ไว้ให้ดีชาวราศีตุลในช่วงนี้ระวังมือที่สาม ระวังคนที่สามที่จะแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณและ อาจจะเข้ามาในทางของเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเราเองหรือเปล่าที่หวั่นไหวไปนะคะ หรือถ้าไพ่สลับกันก็จะเป็นเขา ทีนี้ขอดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาต่อจากนี้หน่อยค่ะ คนคนนี้นะ ถ้าเข้ามาเขาอาจจะเข้ามาด้วยความที่ว่าทำงานด้วยกัน เป็นคนที่ทำงานกับคุณ เป็นลูกน้องคุณ เป็นลูกพี่คุณ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นที่ปรึกษา หรือว่า เป็นคนที่ทำธุรกิจด้วยกันอะไรแบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณมีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้ว หรือคนของคุณมีครอบครัวแล้ว รู้นะคะ เขารู้ดีแต่ว่าเขาก็ยังเลือกที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะอันตรายมาก แอนถึงบอกว่าอยากให้คุณน่ะนะคะทำใจให้หนักแน่นนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะพบเจออะไรก็ตามนะ อย่าไขว้เขวไปกับความ ความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวที่มันเข้ามา ไม่ว่าเขาจะถูกใจเราแค่ไหน หรือไม่ ไม่ว่าเขาจะมาสร้างวิมานขายฝันให้เรายังไงก็ตามอะนะคะ มัน ปลายทางมันไม่ใช่ความสุข ภาพ ภาพฝันที่เขาสร้างไว้ให้มันไม่มีจริง มันเป็นไปไม่ได้ แล้วเขาจะทำยังไงกับเราต่อไป คนที่จะเข้ามาคนเนี้ย คำพูดของเขาว่าสำคัญมากเลย คำพูดของเขาด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบสำราญ เป็นคนเจ้าสำราญ เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรจะขยับไปทางไหนเนี่ยดูมีเสน่ห์ไปหมดเลยนะคะ ทำให้ใจเราสั่น ทำให้เราหวั่นไหวด้วยดึงดูดเรามากๆเลยนะคะ ถามว่าเขาจะทำยังไงต่อ เขาไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่ะ แค่คำพูดของเขา เขาจะใช้คำพูดของเขานี่แหละนะคะ ทักมา โทรมา มาคุย มาหยอดนะคะ แล้วก็ดูว่าเราเนี่ยจะมีปฏิกิริยาตอบโต้เขาแบบไหน ถ้าเราโอเค ถ้าเรา say yes เขาก็จะมาเข้ามาใกล้มากขึ้น ขยับไปต่อมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าอ่าในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าสถานะเราเป็นยังไง หรือสถานะเขาเป็นยังไง ถ้าเราเดินเกมต่อ หรือถ้าเรามีปฏิกิริยาตอบรับ แปลว่าเรายอมรับได้แล้วในความสัมพันธ์ในแบบที่เขาอยากจะให้เป็นนะคะ แปลว่าเราเข้าใจแล้วนี่ว่าจะคบกันต่อไปยังไงถูกไหม อย่างเงี้ย เขาจะคิดแบบนั้นเลยนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป โอเค ถ้า ถ้าทำได้นะคะ อย่าเล่นกับไฟ ตัดไฟแต่ต้นลม ไม่อย่างนั้นนะคะ คุณ คุณได้ไม่คุ้มเสีย ความสัมพันธ์เก่าที่มัน ที่มันมีมาตั้งแต่อดีตที่มันดีมาตลอดนะนะคะ มัน มันอาจจะ มันอาจจะมีผลกระทบ นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ในระยะยาว แค่ชั่ววูบที่คุณตัดสินใจพลาดไป ความสัมพันธ์ของคุณในระยะยาวมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ มันจะเขวไปหมดเลย และมันยากที่จะประสานให้กลับมานะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ามันเหมือนบททดสอบหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเราชาวตุลคะ ณ เวลาเนี้ย นะคะ ถ้าเราเป็นคนที่หนักแน่นอยู่แล้วไม่ต้องกลัวค่ะ เขาก็หยอดได้ก็หยอดไปนะคะ หมาหยอกไก่นะคะ หยอกได้ไม่นานหรอกไก่ไม่เล่นด้วยหมามันก็เบื่อนะคะ เดี๋ยวเขาก็ไป แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะ ปัญหามันจะตามมาทันทีเลยค่ะ ชาวตุลคะ เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ว่าเขาจ้องอยู่แล้ว จ้องที่จะขโมยนะคะ จ้องที่จะ จ้องที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เข้ามาล่าแบบเงียบๆนะคะ หรือว่าเข้ามา คือเขาไม่ได้กะที่จะอยู่นานนะคะ เขาไม่ได้กะที่จะอยู่นาน การเข้ามาของเขาในชีวิตเรามีจุดประสงค์ อาจจะแค่เป็นความชอบชั่วคราว เป็นความหลงหลงไหลชั่วคราว หรือว่าเป็นเป็นผลประโยชน์บางอย่างที่เขาหวังให้เราช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องเรื่องหน้าที่การงาน สนับสนุนในเรื่องเงินนะคะ ในเรื่องสิ่งของทรัพย์สินต่างๆ คือเขามีจุดประสงค์ ไม่จุดประสงค์ใดก็จุดประสงค์หนึ่งแน่นอนในการที่จะเข้ามา เหมือนเรานี่ดึงดูดเหลือเกินช่างหอมหวานนะคะ อยากจะเข้ามาหานะคะ เพราะฉะนั้นชาวตุลคะให้ให้ตั้งตั้งสติดีๆ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่มีแฟนแล้ว หรือถ้าคุณโสดให้ดูดีๆว่าคนคนนั้นเขาโสดไหม เขามีแฟนแล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณรู้ขอให้ตัดใจเลยค่ะ ตั้งแต่เนิ่นๆ อย่าให้มันหยั่งรากลึกแล้วมันจะยิ่งถอนยากนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะให้เราเลย ต่อไปเนี่ยมันมีแต่ความเหงา มีแต่ความเศร้า ต่อไปตอนนี้ถ้าเขาตามเราอีกหน่อยไม่นานเลยค่ะ เดี๋ยวเราได้ตามเขาแทน เพราะเขาจะค่อยๆตีตัวออกห่างแล้วนะคะ โอเค ชาวตุลอย่างไรก็ดีนี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวแหละนะคะ ก็เป็นดวงทั่วไป เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ